หลวงพ่อพระพรหมสิทธิ์ธงชัยสุขยาโน เจ้าคณะภาคสิบที่เคารพอย่างสูง ขอเจริญพรโยมแม่ ผู้มีใจบุญทั้งหลาย กระผมสามเณรกิจสาปีที่สอง โรงเรียนหนองขุ่นวิทยา วัดหนองขุ่น ในวันนี้จะได้มาบรรยายกล่าวสุนทรพจน์เรื่องพระคุณแม่ เชิญรับฟังเป็นลำดับต่อไปครับ ยามหิวใครเล่าเฝ้าหุงหา ยามหลั่งน้ำตาใครซับให้ ยามผิดหวังใครนั่งประโลมใจ ยามเจ็บไข้ใครคอยเคียง ใช่แล้วครับคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของพวกเรา คนนั้นคือแม่ และคำว่าแม่เป็นคำที่สั้นที่สุดแต่มีความหมายลึกซึ้งและยิ่งใหญ่ที่สุด คำว่าแม่เป็นคำแรกที่ลูกพูดได้และจดจำไว้ไม่เคยลืม ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ นับตั้งแต่วันแรกที่แม่ตั้งครรภ์ท่านก็ใฝ่ฝันและสวดภาวนาให้ลูกรักเกิดมาอย่างปลอดภัย ท่านอดต่อความยากลำบากต่อการนอนนั่ง แม้จะเหนื่อยและหนัก ท่านก็ไม่บ่นท่านสู้เพราะรักลูก แม่บำรุงครรภ์จนครบครัน เมื่อวันที่ลูกเกิด เป็นวันที่แม่แสนจะเจ็บปวดที่สุดในชีวิต แต่พอเห็นลูกปลอดภัยท่านก็อิ่มใจและเป็นสุข แม้ว่าลูกจะพิการท่านก็ไม่รำคาญเลี้ยงดู ท่านยอมรับและให้รักจนหมดใจ แน่นอนครับพวกเราทุกๆคนยังคงจดจำแววตาแห่งความเมตตา วาจาแห่งความเอื้ออาทร คำสอนที่ห่วงใยจากดวงใจของแม่ได้เสมอๆ อ้อมอกใครในเล่าเท่ารักแม่ คือรักแท้แด่ลูกน้อยคอยห่วงหา ตั้งแต่เล็กแม่คอยอุ้มคุ้มชีวา รักของแม่จึงล้ำค่ามาสู่ใจ หยดน้ำนมเพียงหนึ่งลูกซึ้งนัก ความอบอุ่นกรุ่นไอรักอันยิ่งใหญ่ อ้อมกอดแม่อบอุ่นยิ่งกว่าสิ่งใด สองมือแม่เลี้ยงลูกให้เติบใหญ่มา แม่สละทุกสิ่งได้เพื่อให้ลูก ความรักแม่จึงพันผูกลูกเฝ้าหา แต่หลายครั้งทำให้แม่เสียน้ำตา คำขอโทษน้อยเกินกว่าจะพูดไป ถึงวันนี้ลูกรู้แล้วถึงความรัก ความอบอุ่นกรุ่นไอรักอันยิ่งใหญ่ อ้อมกอดแม่อบอุ่นยิ่งกว่าสิ่งใด อ้อมกอดใครไม่อุ่นเท่าแม่เราเอ่ย ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ทุกๆคนที่เกิดมาอาศัยอยู่บนโลกนี้ ย่อมมีแม่ด้วยกันทุกคน ไม่มีแม่ ย่อมไม่มีพวกเรา แม่เป็นผู้ให้กำเนิดเป็นบ่อเกิดแห่งความรัก ฟูมฟักลูกให้เติบใหญ่ใส่ใจลูกๆทุกเวลา แม่เป็นผู้เช็ดน้ำตาเมื่อเราร้องไห้ เป็นเพื่อนปลอบใจเมื่อเราผิดหวัง แม่เพิ่มพลังใจให้พลังกายไม่เคยเหนื่อยหน่ายเมื่อสั่งสอน แม้ว่าลูกจะหยอกย้อนให้เจ็บใจ แม่จะไม่ยอมบ่นท่านจะทนไม่หนีหาย ไม่ว่าลูกจะร้ายหรือดีท่านจะอยู่เคียงข้างไม่ห่างไกล เมื่อลูกเจ็บไข้ไร้ที่พักพิง แม่จะต้องวิ่งมาช่วยเหลือ แม่จึงเป็นทุกๆสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใดในโลกนี้ ดังที่ท่านผู้รู้ประพันธ์เป็นบทกลอนไว้ว่า เหงื่อใครแม่ไหลรินหลั่งลงดินแทบสิ้นใจ ก้มหน้าหาเงินไปเพื่อให้ใครได้อยู่กิน อดนอนทนร้อนหนาว อดหวานข้าว อดข้าวกิน แม่อดจนหมดสิ้นให้ลูกกินหมดสิ้นเอ่ย พระพุทธเจ้าตรัสว่า พรัมมาติมาตาปิตโร ปุพพาจาริยาติวุจเร แปลความหมายว่า พ่อแม่เป็นครูคนแรกและเป็นพระพรหมของลูกๆ แม่เป็นผู้ให้กำเนิด ท่านจะคอยบอกสิ่งที่เป็นประโยชน์ และป้องกันสิ่งที่เป็นโทษ ลูกเณรเชื่ออย่างยิ่งว่าชีวิตที่ขาดแม่เหมือนแพแตก ดังพุทธภาษิตที่ว่า มาตามิตตังสเกคะเร แม่เป็นมิตรแท้ในเรือน ดังนั้นในวันนี้เราพอมีเวลามาทบทวนตรวจสอบว่าเราเป็นลูกที่ดีหรือยัง หากยังพลั้งเผลอทำให้แม่เสียใจจงเร็วไวกราบขอขมา สัญญาจะเป็นลูกที่ดีก่อนที่ท่านจะจากเราไป หากไม่ใส่ใจกรรมหนักจะตามมา จะเสียใจที่ไม่ได้ทำ เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าบอกรักแม่ทำดีกับแม่ ทำเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเดี๋ยวก่อน ก่อนที่ท่านจะจากเราไป ธรรมะสวัสดีครับ